บารมี
ใช่
อันนี้เป็น
ใครเป็นใครเป็นบ้างอะใครเป็นเอา
ขาว
ต้นเสียงหน่อยต้นเสียงหน่อย
ต้นเสียงหน่อยแล้วนั่นช่างภาพอ่ะ
อ่าช่างภาพต้นเสียงหน่อย
พยายามว่าอันนี้ฉันควรล่านี่แหละ
ใช่ใช่
เปิดอยู่
เดี๋ยวให้ช่าง
อยู่ในโทรศัพท์
เดี๋ยว
นี่ก็ไม่ได้
เพลงอะไรเนี่ย
พรุ่งนี้ไม่ได้แค่
ไม่จบเหรอ
เดือดแล้ว เรื่องครับ
ใช่ใช่
ขาวอเหรอ
ใช่ใช่
ใช่
เห็นเห็นไหมเห็นไหมครับเห็นไหม
กบ
ใช่ใช่ขาวอไหมไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เดี๋ยวเปิดดูให้ทูมู
ลืมแล้วเนี่ย
ดับหัวนี่ด้วย
ก็ยังไม่รู้ว่าขึ้นต้นยังไง
ใช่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 
ใช่เนาะ
ใช่ใช่ใช่
เอาเอาเอาขาวอ
เอาขาวอเลย
เริ่มเลย ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย สักการะ บูชา ท่านสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้า รัชกาลที่สิบ และพระปิยมหาราช พระองค์ทุกพระองค์ ทุกพระองค์ขอให้ทรงพระเจริญยิ่งขึ้นไป
ข้าววพระพุทธเจ้า เอา มโนมาศิลกา ลงพระพุทธบาทพุทธนิเล เอวมรมชาติ อาสยามบิน โยธยิ่งยง เย็น ที่ลาภนฟ้า องค์พระพุทธ สา
วงประชาเป็นสุขตา ขอบันดาล
ลาประสงค์ใด จงเสด็จ
ดัง วันพฤหัสฤทัย
วังพระหฤทัย จากจิตไว้ชัย
ชัยชัยโย ชัยโย
ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยิ่ง
ชัยโย ชัยโย
เทียนชัยก็ไม่เอามา ได้อะรับเรียนเอามานี่แหละ
นี่พระสวดเป็นหน้าที่ของพระสวด
ไม่ได้เตรียมพร้อมกัน บ้านเยอะเลยแม่ที่บ้านเยอะเลย น้องคงร้องนำ
นี่เขาจะไปสวดนะวันนี้วันพระนะครับตอนนี้อยู่ที่เขาข้างนอกนะคืออุทยานแห่งชาติ นะครับอยู่ที่วัดนี้นะครับอยู่ตรงนี้เลยท่านผู้ชม เนี่ยนะสำนักสงฆ์ติดกับเขาข้างนอกเลย นะนี่ติดกับเขาข้างนอกเลยนี่คือสำนักสงฆ์สระน้ำใส นะครับติดกับเขาข้างนอกติดกันเลยฮะถนนเดียวกันเลย นะครับอยู่ด้านข้างตรงนี้เองท่านผู้ชมอยู่ด้านข้างนะท่านผู้ชมนี่คือบรรยากาศที่เขาข้างนอกนะมรดกโลก นะครับท่านผู้ชมนี่ วันนี้เขามีสวดมนต์แล้วก็เป็นวันพระ นะครับวันพระแล้วก็สวดนะครับบูชาพระที่เขาข้างนอกนะเป็นโบราณสถาน นะเป็นโบราณสถานที่อยู่เมืองศรีเทพนะครับศรีเทพ นะครับตรงนี้เนี่ยเขาข้างนอกอยู่ตรงนี้นะผู้ชมเนี่ยที่เห็นเนี่ยแต่มันมืดนะไม่ได้เอาไฟฉายมานะฮะอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยมองเห็นมืดๆเนี่ยนะครับเขาไม่ได้ติดไฟนะทางอุทยานเนี่ยเขาไม่ได้ติดไฟ นะครับตอนนี้ก็จะฝั่งนี้เนี่ยตรงนี้เลยเนี่ยเห็นไหมหันกล้องไปนิดเดียวใครที่จะมา ร่วมทำบุญหรือมาร่วมสวดมนต์ก็ตามนะมาได้นะมีที่เดียวเข้ามาถึงเขาข้างนอกแล้วมีวัดเดียวที่เดียวเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมที่อยู่ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการเชื่อมโยงนะภูมิภพในในอดีตก็ได้นะถึงจะเกิดตรงนี้เป็นวัดสถานที่เดียวกันสถานที่เดียวกันพื้นที่เดียวกันติดกันแค่คืบเดียว นะติดกันแค่คืบหรือพื้นที่เดียวกันเลยก็ว่าได้นะท่านผู้ชมเก้าต่อเก้าเลย นะเก้าต่อเก้าเลยท่านผู้ชมนะ นะนี่เป็นสำนักปฏิบัติธรรม
อิมินา
นะครับ
สักกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวจะพาไป สวดมนต์แล้วดูใกล้ๆนะผู้ชมนะนี่คือบรรยากาศ
อิมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายะติสรณสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโยมค่อยว่านะโมตัส
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคะมะนังนิธิตัง
อามะ เต
ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเม รยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ
วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพทุกขวินาศายะปริตังโพธมังครัง วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพพยวินาศายะปริตังโพธมังครังวิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพโรควินาศายะปริตังโพธมังคลัง ภริตว นะเมตังสเมตาภหันตา วิคิตตจิตตาปริตังพนาล โต สักเคกาเม จะโลเป คีเลติคารตเต จันตะลิกเท วิมา เน ทีเปรเทจะคาเม ตาลุวันนะคหะเน เคหะวัตถุมหิเคเต ภุมมาจายันโตเทวา ชาละทะละวิสเม ยักขะคันทัพนา คา ติทันตาสันติเกยัง โมนิวะละวะจะนังสาทะโวเมสุนัน โต ธัมมัสสวนกาโล อะยามภะ ตา ธัมมัสสวนกาโล อะยามภะ ตา ธัมมัสสวนกา โล อะยามภะ ตา คันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตบุปภาคนมการันเจวะพุทธานุสตินยัญจกโรมะเต นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โยโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ เวช จรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัต เทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวะ โตภะคะวะตาธัมโมสันติติโก อากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนัญญิโกปัจจ ตังเวทิตาโพเว เหติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆยติทังจัต ตาลิปุริสยุคานิอาถปุริสบุคลาเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทากินายโยอัญจลิกรณิโยอนุตตรังปุญ
ญาเก
ตังโลกัสส ติภาหุงสหัสสมภิเนมิตสา กันตังเคลียเมกะลังอุติตโควสัสเสนมารังทานาจิตามวิธินาจิตวามุเนโทตันเตชะสาภวตุเต
ชย
มังคลานิมาลากิเลกมปิโยจิตสาภลาเตียงโค
ลัม
ปนาลวกมาคมทาทยาขังขังเตียสุทานตวิธินา
จิตวา
มุเนียนโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลากิเลียงคัจจวรัง
อาติมาตาภูตัง
คาวากิจากมัสเนวัสุธานุนันตังเมตังพุเสกวิธินา
จิต
วามุเนียนโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ
อุ
เกียตคากมติหาตสุธานุนันตังภาวันติโยชนะปทางคุลิมา
ละวัน
ตังเอเทียปิสังคตมโนจิตวามุเนียนโทตันเต
จะสา
ภวตุเตชยมังคลานิกาตวานกาตมุตลังอิวคาภินิยาเตียน
จาย
ยโทตวัจนังชนกายมาเทสันเตนะโสมวิธินา
จิตวา
มุเนียนโทตันเตชะส ภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทะเกตวงวา พิโลปิตมนังอติอันตภูตังปัญญาปเทปจริโตจิตวามุเน
โตตันเตชะสาภว
ตุเตชยมังคลานินันโทปนันตพุทธคังวิภูทังมเหตุ ปุเตนะเทระพุทธเกนะธรรมาปยันโตเหตุปเทสเวทินา
จิต
วามุเนนโทตันเตชะตาภวตุเต
ชยมัง
คลานิทวกาหเตติปุจเขนะสุทัตถหัตทังปามังวิสุทธิจติเมติปกาปิทานังญาณาคเทนะวิธินา
จิต
วามุเนนโทตันเตชะตาภวตุเตชยมังคลา
นิเอตาภิพุท
ธชยมังคลาอัตตคาทายโยวาจโนตินติเนสละเตมตัน อิตวานเนกวิวิธานนิจุปัตตวานิโมขังสุขังอติกมายนะ
โร
สปัญโยมหา